สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สานโอกาสการลงทุนเพื่อคุณเพื่อธุรกิจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวลาเศรษฐกิจภาคเช้า 10 นาฬิกานะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเรายังคงเจาะลึกประเด็นเรื่องของ government shutdown ของสหรัฐอยู่นะคะเพราะว่าประเด็นนี้ก็จะต่อยอดไปถึงปัญหาเพดานหนี้ที่ยังไม่ได้สามารถที่จะแก้ไขอย่างเบ็ดเสร็จสักทีนะคะแล้วก็วันที่ 17 ตุลาคมนี้ละค่ะเราก็จะรู้กันว่าตกลงนั้นจะมีทางออกอย่างไรถ้าสหรัฐไม่มีทางออกนั้นจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็เป็นคำถาม question mark ตัวใหญ่ๆที่ทุกคนในตลาดนั้นเฝ้าจับตากันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะทางรายการของเราได้เรียนเชิญทางด้านของคุณกอบสิทธิ์ ศิลปชัยท่านเป็นผู้บริหารงานวิจัยเศรษฐกิจและตลาดทุนของธนาคารกสิกรไทยแล้วก็ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะคะวันนี้คุณนิ้งก็อยู่ข้างๆดิฉันด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณกอบสิทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะวันนี้มาติดตามกันประเด็นน่าสนใจทีเดียวและที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่ามีความกังวลนะคะเรื่องของการที่สภาผู้แทนราษฎรอาจจะไม่ผ่านร่างงบประมาณนั่นเองนะคะสถานการณ์ณตอนนี้มีความน่ากังวลหรือว่ามีประเด็นไหนที่บอกว่าน่าจะส่งผลต่อเรื่องของสถานการณ์ต่างๆบ้างค่ะ
ครับ ครับก็ถ้าดูการที่จริงๆแล้วมันไม่มีการเจรจานะฮะอันนี้มันเป็นสภาวะที่บอกว่ามันเป็นเหมือนกับคล้ายสุญญากาศในเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
เชิงการเมืองนะฮะก็ทางแต่ละฝ่ายเนี่ยยังมีจุดยืนที่ยังไม่อยากจะขยับสักเท่าไหร่นะฮะทางRepublican
อืม
เองเนี่ยโดยเฉพาะมีกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็น Tea Party ที่อาจจะเป็นค่อนข้างจะกึ่งหัวรุนแรงของทางฝ่าย
ค่ะ
Republican เนี่ยเขามีวาระที่เขาอยากจะบรรลุนะฮะก็ยังไม่ได้ตรงนั้นเลยมันไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นซึ่งคนก็กลัวว่า
ค่ะ
มันก็เหลือไม่อีกกี่วันนั่นเองนะฮะจนกว่าทางสหรัฐเองเนี่ยจะหมดอำนาจในการที่จะก่อหนี้มากขึ้นเพื่อจะไปชำระ
อืม
บิลอะไรเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามที่ทำไว้นะฮะก็เลยนี่มันเป็นสิ่งที่คนเริ่ม ตื่นตัวกันมากขึ้นว่า เมื่อวันที่1ก็ไม่ได้คิดว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยจะปิดการทำการมี
ค่ะ
ปิดการทำการนะฮะแล้วก็หลายวันผ่านไปมันก็ไม่มีการที่จะอ่อนข้อกันทั้งสองฝ่ายเลยเนี่ยคนก็กลัวว่าไปมาเนี่ยวันที่17เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยรัฐบาลกลางของเขาเนี่ยจะมีเงินเหลือเพียงแค่ 30,000 ล้านเหรียญหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วมันอาจจะไม่เป็น เงินก้อนที่เพียงพอในการที่จะจ่ายทั้งดอกเบี้ยจ่ายทั้งพนักงานที่ยังทำงานอยู่เนี่ยมันเป็นภาวะที่ชะงักงันหรือไม่นะครับ
ค่ะในมุมมองคุณกอบสิทธิ์แล้วเนี่ยมองเกมตรงนี้ไงบ้างคะเพราะว่าจริงๆมันก็คือเกมการเมืองและในที่สุดทุกๆครั้งเนี่ยมันก็จะต้องมีทางออกแต่ในคราวนี้เนี่ยมันซีเรียสมากน้อยแค่ไหนแล้วคุณกอบสิทธิ์วิเคราะห์ยังไงบ้าง
ครับก็เราอาจจะเห็นภาพนี้ตอนที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยโดน downgrade โดย S&P ก็ประมาณสักเดือนสิงหา
ค่ะ
2011 เนี่ยคือมันมีการเตะถ่วงเพื่อ เพื่อเจรจากันทีละนิดทีละหน่อยนะครับแล้วก็สิ้นปีที่แล้วเราก็พูดถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยตกหน้าผาการคลังไปประมาณสัก2วัน
ค่ะ
แล้วเขาก็มีกฎหมายใหม่เกิดขึ้นเพื่อการเจรจาเข้ามามีการลดการใช้จ่ายนะฮะเพื่อให้มีการ ให้รัฐบาลกลางเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้นะครับเลยกลับมาคราวนี้เนี่ยมันวิกฤตหรือเปล่าเนี่ยคนก็บอกว่า
ค่ะ
อันนี้มันเป็นรอบแรกใน 17 ปีนะครับแต่
ค่ะ
17 ปีที่แล้วที่มันมีการปิดรัฐบาลเนี่ยสภาพของเศรษฐกิจของทางสหรัฐไม่ได้อ่อนแอเหมือนในช่วงนี้
ค่ะ
มันเป็นเหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นการตอกย้ำอีกทีนะฮะว่าเหมือนแค่ซ้ำเติมเอาง่ายเป็นการซ้ำเติมของแผลทางเศรษฐกิจเนี่ยที่มันลึกอยู่แล้ว
อือฮึ ที่มีอยู่แล้วอืม
นะครับมันยังไม่มีการสมานแผลอย่างแท้จริง
ค่ะ
เรายังพูดว่าคราวที่แล้วก็คือจะลดไม่ลดของ QE คนก็กล้าๆกลัวๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์เมื่อ 17 ปีที่แล้วกับคราวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันความแข็งแกร่งในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยมันมีความ แตกต่างค่อนข้างจะชัดเจนนะครับคนก็พูดถึงว่านะฮะคือตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องสวมหมวกเป็นเหมือนคล้ายๆคนเขียน หรือว่าสร้างหนังมากขึ้นนะครับแทนที่จะเป็นนักวิเคราะห์เนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
เหตุการณ์พวกนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับก็คงต้องใช้ทั้งจินตนาการ
ค่ะ
คงใช้ตรรกะมาด้วยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ให้มันออก นอกลู่นอกทางมากเกินไปนะฮะออกทะเลเกินไป
คือใหญ่ดราม่ามากจนเกินไปว่าอย่างนั้น
ใช่อย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวมันเป็นหนังผีเหมือนคล้ายๆเหมือนสตีเวนคิงเกินจนเกินไปนะครับแต่อันนี้มันเป็นสิ่งที่คิดว่าต่อไปเนี่ยคือคนต้องบอกว่า
ค่ะ
ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยสถานะของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับคือถ้าเราดูข้อมูลเนี่ยถ้านอกเหนือจากการที่ต่างประเทศเนี่ยสะสมเงินตราเนี่ยเป็นทองคำแล้วเนี่ยถ้าเป็นเงินกระดาษทั้งหมดเนี่ยนะฮะ เงินกระดาษที่อยู่ในรูปของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีส่วนแบ่งตลาดเนี่ยประมาณสัก 62% ของทั้งตลาดทั้งหมดนะครับเหมือนคล้ายๆว่าธนาคารในประเทศไทยหรือว่า
ของทั้งตลาด ทั่วโลกเลยเหรอคะ อืม
ธนาคารกลางหลายประเทศเนี่ยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยมีดอลลาร์สหรัฐเนี่ยประมาณสัก 62% ที่เหลือก็อาจจะเป็น
ค่ะ
24% เป็นเงินยูโรนะครับคือเราจะสังเกตว่า
อืม
สภาพนี้มันเป็นการที่บอกว่า ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เนี่ย เรายังมีความศรัทธาในการที่ออมเงินในรูปของดอลลาร์สหรัฐซะส่วนใหญ่เพราะเขายังเป็นพี่ใหญ่ของโลกเสรีหลังจาก
ค่ะ
อืม
สงครามโลกครั้งที่2ตอนนั้นก็หลังจากสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็มีเรื่องของสงครามเย็น
อืม
ฝ่ายหนึ่งก็ของโลกซีกโลกหนึ่งก็เป็นเรื่องของระบบคอมมิวนิสต์อีกซีกหนึ่งก็เป็นโลกเสรีนะฮะเพราะฉะนั้นคือเราอยู่ใน สภาพตรงนั้นอยู่ธรรมเนียมตรงนั้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือว่า สกุลเงินโดยเฉพาะถ้ามันมี default เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
สกุลเงินเช่นสวิสฟรัง
ค่ะ
เงินเยน
ค่ะ
นะครับเยนหมายความญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่เงินร้อนนะครับแล้วก็
ค่ะไม่ใช่เย็น
ยูโรอาจจะได้อานิสงส์บ้างนะครับตอนนี้ก็เริ่มดูเหมือนว่าได้อานิสงส์เหมือนกันนะครับสกุลเงินเหล่านี้รวมปอนด์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้อานิสงส์เพราะเขายังมองว่าเอ๊ะเขาพวกนี้ก็ผ่านวิกฤตไปแล้ว ยูโรก็มีการสมานแผลไปถึงระดับหนึ่งนะครับค่าเงินพวกนี้จะเริ่มแข็งค่าขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับดอลลาร์
คืออันนี้กรณีที่ถ้าวันที่ 17 เนี่ยเพดานหนี้ไม่ผ่าน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแล้วก็เกิดการผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมา
ครับ
เงินค่าเงินสกุลอื่นๆอาจจะนี้จะได้รับอานิสงส์นะคะค่าเงินดอลลาร์นี่จะเกิดอะไรขึ้นนะคือจะโดนเทขายออกมาเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยคือเราต้องยอมรับว่าตอนมี เหตุการณ์ตื่นตระหนกเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
นักลงทุนส่วนใหญ่จะมีการลดความเสี่ยงนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วตั้งแต่ถ้าสมมติว่าก่อนปี 2008 เนี่ยเราจะบอกว่ามันจะมีเยน
อือฮึ
carry trade ค่อนข้างจะเยอะก็คือว่าตอนอยากจะมีสภาพอยากจะลงทุนเมื่อไหร่นะครับหาเงินต้นมาจากไหนคือเงินกู้มาจากไหนก็จะไปกู้จากญี่ปุ่นนั่นเอง
อือฮึ เพราะต้นทุนถูก
เพราะต้นทุนถูกมากเพราะดอกเบี้ยต่ำ
ค่ะ
หลังจากปี 2008 เราเริ่มจะ เพิ่มสัดส่วนในการที่ใช้ดอลลาร์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนเกิดสภาพตกใจขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
สิ่งที่เขานักลงทุนส่วนใหญ่ทำก็อาจจะเข้าเกียร์ถอยหลังก็คือลดความเสี่ยง
ค่ะ
ค่ะ
นะสิ่งที่เคยเดินเกียร์1เกียร์2เนี่ยโดยการที่กู้ดอลลาร์มาซื้อสินทรัพย์เสี่ยง
อือฮึ ค่ะ
เขาเข้าเกียร์ถอยหลังเขาก็จะขายสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ไปซื้อดอลลาร์อีกที
อืม
อ๋อ
นะฮะเลยคิดว่าในเดือน2เดือนถ้ามีเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
ผมว่ามันจะมีเรื่องของสภาพที่ค่อนข้างจะฝุ่นตลบพอสมควรก็คือว่า
อือฮึ
unwind เรื่องของ risk trade นั่นเองคือลดความเสี่ยง
อือฮึ
แล้วก็เอาเงินต้นกลับไปคืนซะนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่หลังจากนั้นคือเราต้องมาดูอีกทีว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถามว่าเฟดจะทำยังไงต่อ
ค่ะ
นะครับไปมาอาจจะมี QE 4 QE 5 ด้วยซ้ำ
คือแทนที่เรามีข่าวกันว่าจะถอนเพราะว่าเศรษฐกิจโอเคดีขึ้นแล้วแต่ปรากฏนโยบายการคลังยังไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นนโยบายการเงินก็ต้องเป็นอีก
ครับ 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 ครับ
engine หนึ่งหรือว่าเป็นอีกเครื่องยนต์หนึ่งที่เข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจสหรัฐ
ใช่ใช่ครับคือดูถ้าดูข่าวเช่นเรื่องของ S&P เขาพูดถึงว่า รัฐบาลของสหรัฐเนี่ยไม่ทำงานแค่ shutdown ตัวนี้นะครับสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมันก็ลดเรื่องของ
อือฮึ
GDP ของเขาไปประมาณสัก 0.2% ไปแล้วนะคือยิ่งนานเนี่ยก็จะทำให้เรื่องของสภาพของเศรษฐกิจเนี่ยของสหรัฐเนี่ยไม่มีความชัดเจน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเช่นเราพูดถึงว่าเมื่อศุกร์ที่แล้วเนี่ยควรจะมีตัวเลขของ non-farm payroll
Non-farm payroll
อืม
เราก็ไม่ได้นะฮะเฟดก็ไม่มีข้อมูลจริงๆเขาอาจจะมีนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
อือฮึ
เขาอยากจะให้มันดูเหมือนมีความเท่าเทียมกันระหว่างตลาดกับทางเฟดเองเนี่ยเขาก็ไม่มีข้อมูลที่จะบอกว่าเขาจะพิจารณาว่าจะลดหรือไม่ลดเรื่องของ
ค่ะ
QE นั่นเองนะครับเลยถ้าเราดูนึกถึงสภาพนี้แล้วเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยก็ต้องอยู่ในสภาพที่ชะงักกันนะครับถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนคล้ายๆระบบสุริยะเนี่ยคือสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยอยู่
อืม
อือฮึ
เป็นเหมือนคล้ายๆพระอาทิตย์นะครับถ้าพระอาทิตย์เกิดอะไรขึ้นนะฮะดาวเคราะห์อื่นก็จะรับผลกระทบตามไปด้วย
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยในส่วนอีกส่วนหนึ่งความเคลื่อนไหวก็คือของจีนนะคะที่พยายามจะออกมาบอกว่าสหรัฐเนี่ยควรจะมีการจัดการให้เรียบร้อยนะคะภายในวันที่
ครับ
17 ตุลาคมสถานการณ์ของจีนท่าทีของจีนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับคืออันนี้ก็ต้องบอกว่าทางจีนเองเนี่ยก็พยายามจะเดินเครื่องในการที่จะตั้งให้ค่าเงินหยวนเนี่ยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งในการที่จะเป็นทุนสำรองต่างประเทศนะครับในเอเชียโดยส่วนใหญ่นะครับคือที่ผมเรียนไปเช่นตัวเลขเมื่อกี้ว่า
ค่ะ อืม
62% market share เนี่ยเป็นดอลลาร์สหรัฐ 24%เป็นยูโร
ค่ะ
ทั้งที่ขนาดของเศรษฐกิจของยูโรกับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเศรษฐกิจของยูโรใหญ่กว่าด้วยซ้ำนะฮะ
ค่ะ
แต่มันก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะถ้าเราตั้งหลักว่าขนาดของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นตัวตั้ง ว่าเป็นเหตุผลที่จะเป็นสถานะของทุนสำรองต่างประเทศหรือเปล่าก็ไม่เชิงนะครับแต่จีนเองเนี่ยก็พยายามจะผลักดันว่าเขาก็มีโจทย์อย่างหนึ่งก็คือตอนเขาเดินเศรษฐกิจเนี่ยโดยการส่งออกซะส่วนใหญ่นะครับตอนเขาได้เงินกลับมาเนี่ยก็เป็นรูปของดอลลาร์สหรัฐซะส่วนใหญ่เพราะอันนี้ก็เป็นตลาดใหญ่ของเขาเช่นเดียวกันรวมทั้งยูโรไปด้วยนะครับแต่วิธีที่เขาออมเนี่ยก็จะอยู่ในพันธบัตรของสหรัฐซะส่วนใหญ่นะครับเช่นตอนนี้เนี่ยคือต่างประเทศเนี่ยถือพันธบัตรของทางสหรัฐเนี่ยประมาณ5.5
ค่ะ
ล้านกว่าล้านเหรียญนะครับแล้วก็จีนเองเนี่ยก็ถือไปปาไปประมาณสัก1.2 ล้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือเขาอยู่ในสถานะที่เป็นเหมือนเจ้าหนี้ของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองเขาก็เลยมี2โจทย์ก็คือว่าถ้าเขาเดินเครื่องเดินหน้าโดยการที่อยากจะตั้งให้เงินหยวนเนี่ยเป็น
อืม
สกุลเงิน ทุนสำรองต่างประเทศมากขึ้นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไปทำร้ายเรื่องของมูลค่าที่เขาออมเงินไว้ด้วยนะครับก็คือเงินหยวนก็จะแข็งค่า
อืม
แล้วเงินที่เขาออมไว้ในรูปของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็จะอ่อนค่าเมื่อเปรียบเทียบกับสกุลเงินของเขาเองมันก็เป็นโจทย์อันหนึ่งนะครับแต่นี่มันคือถ้าดูระยะยาวแล้วเนี่ยคือจีนเองเนี่ยก็อยากจะลดการพึ่งดอลลาร์สหรัฐเป็นเหมือนเงินออมของเขานะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยคือเขาจะตกเป็นจำเลยว่าถ้าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยขาดวินัยทางการคลังหรือขาดวินัยทางการเงินเองเนี่ยเขาจะได้ผลลัพธ์ในเชิงลบนั่นเองครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ แล้วถ้าสมมุตินะคะเกิดการผิดนัดชำระหนี้เกิดขึ้นแน่นอนผู้ที่เป็นเจ้าหนี้ของสหรัฐรายใหญ่ก็ต้องเป็นจีน แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้มันก็จะยิ่งเป็นเหมือนแบบอะไรนะคะคือเป็นยิ่งการเป็นการซ้ำเติมเศรษฐกิจจีนด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ครับครับ ใช่ใช่ครับ คือผมว่ากลับมาคือเราบอกว่าบรรทัดฐานในการที่เราตั้งเรื่องของ risk free rate ตอนเราซื้อหุ้นอะไรก็ตามเนี่ยฮะ
ค่ะ
เราจะวัดมูลค่าของหุ้นเนี่ยโดยใช้ discount rate อะไรเนี่ย
อือฮึ
นะครับเราอาจจะตั้งต้นเป็น risk free rate ก่อน เราต้องถามว่านักลงทุนทั่วโลกเนี่ยจะใช้ discount rate ต้องเริ่มต้นตรงไหน ส่วนใหญ่ก็เริ่มต้นจาก US Treasury ทั้งหมดนะครับนั่นคือตอนถ้าสหรัฐเนี่ยผิดนัดชำระหนี้เมื่อไหร่เนี่ยไอ้
ค่ะ
risk free rate ตรงนี้เนี่ยก็จะสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคือเรื่องของ risk asset พวกทุกอย่างเนี่ยมันก็จะต้องมี discount rate ที่สูงขึ้นตามไปด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือทางอ้อมเนี่ย การประเมินมูลค่าเนี่ยมันก็จะลดลงโดยตัวมันเองนะครับ จะกระทบจีนยังไง หรือว่าจะกระทบญี่ปุ่นยังไงเนี่ยผมขอย้อนกลับไปตอนช่วงปี 97 นะครับ
ค่ะ
เพราะจะบอกว่าถ้าลูกหนี้แย่แต่เจ้าหนี้ไม่แย่เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ นึกถึงอะไรครับ นึกถึงตอนที่แบงก์ไทยเนี่ย
อือฮึ
เราเริ่มมี NPL มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเจ้าหนี้ซึ่งเป็นแบงก์เนี่ยก็จะอ่อนแอตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือมันก็จะกระทบทางด้านจีนกับญี่ปุ่น
ค่ะ
แต่โชคดีว่าเขามีเงินออมยังเยอะนะครับเขา
ค่ะ
คือเอาง่ายๆคือภาษาชาวบ้านก็คือเขาไม่ได้อยู่ในสภาพที่บอกว่า ชักหน้าไม่ถึงหลังนั่นเองนะครับคือเขามีเงินออมที่ยังใช้ได้อยู่
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าเงินออมที่เขาออมในรูปของพันธบัตรของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย มูลค่ามันก็ต้องด้อยลงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นผลทางอ้อมนั่นเองครับ
ค่ะนี่ก็คือผลที่จะเกิดขึ้นกับตลาดเงินตลาดทุนนะตลาดเงินก่อนแล้วกันเพราะตลาดทุนเนี่ยยังไปไม่ถึงส่วนใหญ่ตลาดทุนก็จะต้องรับข่าวมาก่อนอยู่แล้วแล้วก็จะอาจจะมี
ครับ ครับ ครับ
reaction ปฏิกิริยาที่อาจจะเวอร์มากก็ได้ถ้าเกิดว่าเกิดสมมุติว่าสหรัฐเนี่ยนะคะนี่เรายังคุยกันในสมมติฐานว่าสหรัฐจะผิดนัดชำระหนี้นะคะ
ครับ
ตลาดทุนนะคะเป็นยังไงบ้างคือหุ้นนี่คงจะตกร่วงระเนระนาดกันทั้งทั่วโลกเลยหรือเปล่า
ครับก็ผมว่ามันต้อง มันจะเป็นอารมณ์มากกว่าเหตุผลนะฮะก็คือแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
เหมือนที่ผมเคยเรียนว่าคนจะเหมือนคล้ายๆตะแบงออกมาว่ามีภาวะไฟไหม้นะฮะทุกคนก็จะวิ่งออกจากประตูหมดเลย
อืม อ่าฮะ
จะไม่มีใครมานั่งถามว่าตกลงไหม้จริงไม่จริงนะฮะกลิ่นมีไม่กลิ่นนะฮะเป็นน้ำมันหรือว่าอะไรนะครับไม่มีใครถามนะฮะขอวิ่งก่อนนะฮะนั่นคือผมว่าอันนั้นเป็นช่วงที่ถ้าสมมติว่าคนมีจิตใจที่หนักแน่นจริงๆเนี่ยมันเป็นช่วงโอกาสดีมากในการที่จะซื้ออะไรที่เขาอยากจะได้มาตั้งนานแต่ว่า
เออตรงไหนมันไหม้มันไหม้เยอะหรือเปล่า ค่ะ ในระหว่างที่คน panic อยู่เนี่ยนะคะ
ในระหว่างที่คน panic อยู่นะครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนคล้ายๆลดเซลล์กระหน่ำเลยนะฮะคืออาจจะไม่ถึงแค่เที่ยงคืนก็ได้นะอาจจะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
2-3 อาทิตย์เป็นเดือนก็ได้นะอาจจะบอกว่าเป็น อาจจะเป็นตุลาเซลล์ก็ได้อะไรทำนองนี้ไม่ใช่เป็น
ค่ะ ค่ะก่อนคริสต์มาสเซลนะคะ
midnight sale เนี่ย ก่อน Christmas sale นะเพราะฉะนั้นคือผมว่าตอนที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนก็จะขายทรัพย์สินหมดเลย
ค่ะ อือฮึ
นะอาจจะไม่หมดนะฮะแต่ขายไปเยอะเพื่อลดความเสี่ยง มันเหมือนอาจจะบอกว่าเหมือนคล้ายๆสภาพที่เราเห็นเดือนพฤษภาตอนเฟดได้พูดถึงเรื่อง taper แต่อาจจะคูณอีกประมาณสัก
อืม
2-3 เท่า
โอ้
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาไม่เคยผิดนัดชำระหนี้
อือฮึ
อาจจะหวุดหวิดแต่ก็ไม่ได้ผิดนัดชำระหนี้ทีเดียวนะครับแต่ถ้าเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยคือผมว่าภาวะตกใจมันจะตามมานะครับตลาดก็เริ่มจะมีการปรับตัวเหมือนกัน
ค่ะ
เช่นที่ผมดูตัวเลขอย่างหนึ่งก็คือว่า เบี้ยในการประกันความเสี่ยงของสินเชื่อของทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยแต่ก่อนมันอาจจะอยู่เพียงแค่ประมาณสัก 0.2% ตอนนี้มันเริ่มขยับขึ้นมาประมาณสัก 0.4 นะฮะตลาดก็เริ่มตื่นตัวมากขึ้นว่า โอกาสที่ผิดนัดชำระหนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ดาวอังคารนะมันก็เริ่มใกล้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะมันเหลือแค่ไม่กี่วันแล้วเองนะครับแล้วมันก็ไม่มีการเจรจาคือถ้าสมมติว่าเราดูข่าวเปิดข่าวมาเบเนอร์กับโอบามาเขาอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยเพราะว่ามันก็ทำให้ใจชื้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาอยู่คนละห้องเขาอยู่คนละบ้านเขาอยู่ห่างกันมากเลย
ห่างกัน
มันไม่มี การติดต่อกันการสื่อสารกันซึ่งมันจะลุ้นว่าเอ๊ะเขาจะมา
ค่ะ
คุยกันแล้วเจรจากันเนี่ยผมว่าโอกาสตรงนี้เนี่ยคือยิ่งนับวันนับวันเนี่ยมันจะมีความตื่นตัวแล้วแตกตื่นกันมากขึ้นนะครับ
อือฮึ ก็หมายความว่าเรื่องของ Fund Flow ตอนแรกเนี่ยก็จะ panic ก่อนในตลาดหุ้นนะคะก็มีการเทขายออกมาก่อนแต่หลังจากนั้นเนี่ยเม็ดเงินมันจะยังอยู่ที่สหรัฐเหรอคะหรือจริงๆแล้วเม็ดเงินก็ต้องมาหาผลตอบแทนซึ่งตลาดที่น่าสนใจก็หนีไม่พ้นตลาดเอเชียและแถวๆบ้านเราด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับก็คือที่ผมเรียนไปก็คือว่าเราอยู่ในสภาพที่เราใช้ดอลลาร์เนี่ยเป็นเหมือนกับให้
อือฮึ
เราบอกว่าเราจะ มีการลงทุนเนี่ยเราเริ่มต้นจุดตรงไหนก่อนเรากู้ดอลลาร์มาก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าดอกเบี้ยเขาต่ำนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็มาหาผลตอบแทนว่าไม่ว่าจะเป็นเงินบาทหรือว่า หุ้นเมืองไทย หุ้นเกาหลีอะไรก็ตามเนี่ยครับแต่ตอนอยู่ในภาวะสภาพที่บอกว่ามีความแตกตื่นเนี่ยเหมือนนึกถึงตอนรีแมนล้มเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
คนบอกว่าไม่เอาแล้วล่ะไม่โลภมากนะฮะ
อืมขอปลอดภัยขอเงินอย่าหายดีกว่า
โลภมากเดี๋ยวลาภหาย ครับโลภมากเดี๋ยวลาภหายเขาก็เลยเข้าเกียร์ถอยหลังก่อนก็คือเอาเงินต้นคืนซะ
ค่ะ
อ่า
ก็สลับจากที่เคยถือสินทรัพย์เสี่ยงเยอะๆเนี่ยก็เอาเงินต้นคืนไปเจ้าหนี้ที่เขาเคยติดไว้ก็คือต้องกลับมาซื้อดอลลาร์อีกที
อือฮึ อ๋อ
แต่หลังจากตั้งสติได้แล้วเนี่ยบอกว่าเอ๊ะแต่จริงๆประเทศเหล่านี้ก็ไม่ได้กู้เงินต่างประเทศเยอะ credit rating เขาก็อาจจะไม่กระทบกระเทือนมากมายเนี่ยนะ อันนั้นคือต้องอาศัยช่วงเวลาสักพักหนึ่งคือให้ตลาดเนี่ยตั้งสติได้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นมันก็เริ่มจะทรงตัวแล้วก็จะเริ่มเลือกในการลงทุนที่คิดว่าประเทศต้องพยายามจะเลือกประเทศแล้วเลือกประเภททรัพย์สินด้วยนะฮะแต่ว่าช่วงแรกคือไม่สนไม่ถามแล้ว <laughs> ขายก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูอีกทีอีกประมาณสัก
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
2-3 เดือนตอนตั้งสติได้
ค่ะ
นึกถึงสภาพของหลังเดือนพฤษภาครับตอนนั้นคนไม่สนว่า emerging market ตลาดเกิดใหม่
อืม
อินเดียอินโด
จะยังไงขายก่อน
ไทยมาเลไม่เอาขาย
ค่ะ
เอาเงินกลับไปถือดอลลาร์ไว้ก่อนอืม
ก่อนนะครับ เอาเงินกลับไปก่อนนะครับแล้วก็ฝุ่นหายตลบแล้วค่อยมาดูอีกทีก็เริ่มมาช้อปปิ้งทีละนิดทีละหน่อยนั่นเองครับ
ค่ะ ได้ค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมในกรณีที่ถ้าสมมุตินะคะว่าสหรัฐนั้นเกิดผิดนัดชำระหนี้หมายความว่าไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาเพดานหนี้ในวันที่ 17 ตุลาคมนะคะนี่ก็เป็นกรณีศึกษาแรกแต่ว่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเขามีการขยายเพดานหนี้ไปล่ะจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดในช่วงหน้าจะมาวิเคราะห์กันในมุมมองของคุณกอบสิทธิ์นะคะว่าจะมีคำแนะนำยังไงกับผู้ประกอบการและนักลงทุนค่ะ
คุณคิดอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง SCB คุณคิดอะไรอยู่ ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความคิด ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง SCB
มีคนบอกว่า TNC คอนกรีตเนี่ยส่งไวไวเพราะรถเราวิ่งทะลุมิติได้
สวัสดีครับ
แต่ความจริง เพราะเรามี Tracking System ทำให้เราจะส่งฉับไว ส่งได้ดังใจ เทไวทุกที่ ต้อง INSEE
เพราะชีวิตคือการเดินทาง เราทุกคนคือนักเดินทาง ที่มองหาใครสักคนเป็นเพื่อนร่วมทาง ที่จะทำให้การเดินทางนั้นพิเศษขึ้นกว่าเดิม ให้เราเป็นเพื่อนเดินทางไปกับคุณ
ชาว H ต้องสนุกได้ทุกที่ทุกวัน ใช้ Air Card True Move H 3G วับเน็ตก็เร็วแรงกว่าเดิม เข้าเน็ตได้ก็ search ง่ายวับวับเน็ตแรงขึ้น ร้านค้าก็ขยาย มีเน็ตก็ทำงานได้ทุกที่
มาเป็นชาว H เล่นเน็ตเร็วแรง 21 เมกราคาพิเศษเหลือเพียง 990 บาท ได้เล่นเน็ตฟรี 990 บาท ซื้อที่ตัวแทนจำหน่าย วันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้
ชีวิตอิสระ ชีวิต True Move H 3G Plus
ยูกิหลงไหลแฟชั่นค่ะ วันนี้มีโอกาสสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้วปลื้มมากเลยค่ะกำลังสร้างยูนาให้ go inter ไม่ว่าจะคุยธุรกิจกับต่างประเทศ หรือว่าเมาส์กับเพื่อนยูกิใช้ True 006 ค่ะ โทรไปประเทศไหนก็มั่นใจในคุณภาพเสียงที่คมชัด และอัตราค่าโทรที่ประหยัดค่ะ
ใหม่ สมัคร AEC Package จาก True 006 โทรไป 9 ประเทศอาเซียนด้วยคุณภาพพรีเมียมในราคาสุดคุ้ม เริ่มต้นเพียงนาทีละ2บาท75 สตางค์ True 006 โทรถึงกันทั่วโลก คมชัดประหยัดจริง
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้กลับมาติดตามกันต่อนะคะสำหรับเรื่องของสหรัฐนั่นเองนะคะเบรกที่แล้วเราพูดคุยกันไปแล้วนะคะแต่ว่าเบรกนี้มาพูดคุยกันว่าถ้าเกิดว่ามีการขยายเพดานหนี้นะคะจะเกิดอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลยังไงบ้างคะ
อืม
ครับคือผมว่าเราอาจจะต้องย้อนสถานการณ์ประมาณสัก2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือว่า
ค่ะ
แต่ละฝ่ายเนี่ยมีเป้าหมายที่อยากจะเห็นเกิดขึ้นนะครับทาง Republican เนี่ยก็อยากจะ ลดคะแนนนิยม
ค่ะ
ของทางฝั่ง Democrat นะครับโดยเฉพาะปีหน้าก็คือเดือนพฤศจิกาปี 2014 เนี่ยก็จะเป็นการเลือกตั้งของสภาคองเกรสอีกรอบหนึ่งนะครับช่วงนี้มันก็เลยเป็นเหมือนคล้ายๆโอกาสในการที่จะลดคะแนนของทาง Democrat แต่ปรากฏว่ารู้สึกโพลที่เขาทำมาเนี่ยก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะสงสัยเป็นมาคนอาจจะโยนบาปให้กับทาง Republican นั่นเองนะครับก็เลยเป็นอาจจะเป็นสิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้ประสงค์สักเท่าไหร่นะครับแต่ที่คิดว่าสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือว่าตราบใดถ้า Republican เนี่ยไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ย เขาอาจจะเพิ่มเพดานหนี้เป็นขั้นบันไดทีละเล็กทีละน้อย เพราะว่ามันก็จะเป็นสถานการณ์เหมือนคล้ายๆว่ายังกดดันทางเดโมแครตอยู่ ไม่ได้เป็นสภาพที่เราเซ็นเช็คเปล่า แล้วก็ให้ทางเดโมแครตเนี่ยไปกรอกยอดเงินนะฮะเพราะฉะนั้นคืออันนี้มันเป็นสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นต่อไป
ค่ะ
แล้วเราก็จะมาวิตกกังวลทุกเดือน 2 เดือน แต่ก็บอกว่าเอ๊ะเพดานบัตรเครดิตเพิ่มวงเงินอีกนิดนึงนะครับทางรัฐบาลกลางรูดไปแล้วเกือบเต็มวงเงินมานั่งขออนุญาตอีกทีเนี่ยมันก็จะเป็นสภาพที่เราก็จะ
อืม อืม
เหมือนตื่นตัวตลอดนะครับก็เดี๋ยวเอามาคุยกันอีกแล้ว
ค่ะ
แต่ผมนึกถึงสถานการณ์อย่างนี้ก็คือว่าทำไมคราวนี้เนี่ยตลาดเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยไม่ค่อยตื่นตัวกันสักเท่าไหร่นะครับมันเหมือนแค่เรา
ค่ะ
สิ้นปีที่แล้วเนี่ยเราดูหนังผีรอบหนึ่งแล้วมาดูหนังผีรอบที่2เนี่ยเราก็ไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่นะฮะแ
อืม อา
ค่ะ
ต่ตอนนี้คือถ้าเอาจริงเนี่ย
ค่ะ
คือผีมีจริงเนี่ย <laughs> ก็คือจะกลัวมากขึ้นนะครับแต่นี่ก็เลยเป็นสิ่งที่บอกว่าถ้าเขาเพิ่มเพดานเนี่ยเพราะว่ากลยุทธ์ของทาง Republican เนี่ยคงเพิ่มทีละนิดทีละน้อย นะครับเพื่อให้มาเจรจากันในหลายรอบนะครับไม่เซ็นเช็คเปล่านั่นเองครับ
ก็หมายความว่าเราก็ต้องอยู่ในภาวะความผันผวนความไม่แน่นอนแล้วก็หายใจไม่ทั่วท้องนี้จนยังไงคะคือเพราะจริงๆการเซ็นเช็คเปล่าของเขาเนี่ยคงไม่เกิดขึ้น
ใช่ครับ ครับ
ไม่งั้นเพดานหนี้คงไม่ได้แบบมีการขยายมาถึง53ครั้งตั้งแต่ในรอบ35ปี
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกับ
มันก็กลับมาคือเลยเราต้องดึงลุงเบนเข้ามาอยู่ในภาพด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นลุงเบนแล้วนะคืออาจจะเป็น คุณป้าจาเน็
เจเน็ต
ค่ะ
ตนะฮะที่จะเข้ามาเพราะว่าเลยความไม่ชัดเจนที่จะเกิดขึ้นกับเชิงนโยบายการคลังเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทางนโยบายการเงินเนี่ยต้องผ่อนคลายไปนานขึ้นกว่าที่จะเกิด
อืม
ที่เคยตั้งเป้าไว้นะครับที่ก็อาจจะบอกว่าอยากจะเห็นอัตราการว่างงานอยู่เหลือประมาณสัก 6.5 นะครับเรื่องของเงินเฟ้อประมาณสัก
ค่ะ 6.5
2-2.5% เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะใช้เวลานานขึ้นนะครับเลยอันนี้อาจจะบอกว่าเราอาจจะอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างจะคาราคาซัง นะก็คือสภาพของเรื่องของนโยบายการคลังก็ยังไม่ค่อยชัดเจน
อือฮึ
เพิ่มวงเงินก็เพิ่มวงเงินทีละเล็กทีละน้อยนะครับเฟดก็ต้องหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจโดยการที่ทำ QE ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้เรื่องของภาวะแตกตื่นของดอกเบี้ยเนี่ยมาให้มันสูงเกินไปแล้วจะไปกระทบกับตลาดบ้านแล้วก็ไปกระทบกับเศรษฐกิจสภาพเศรษฐกิจโดยรวมครับ
ค่ะ และด้วยสถานการณ์แบบนี้เราแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะถอนหายใจความผันผวนเต็มไปหมดเลยนะคะ แนะนำยังไงดีคะ
ครับก็อาจจะเหมือนถ้าเข้ากับเรื่องของฤดูกาลนะครับตอนนี้เราเห็นว่ามันมีพายุมาเนี่ยเราก็ต้องพกร่มไปด้วยนะครับก็อันนี้เราบอกว่าพายุกำลังจะมาลูกใหญ่นะครับวันที่17เราก็อาจจะถ้าเป็นผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ส่งออกผู้นำเข้าเนี่ยนะครับคือสถานการณ์มันอาจจะพลิกผันได้ทุกเมื่อนะครับก็อยากจะแนะนำว่าให้ซื้อประกันเรื่องของความเสี่ยงระดับหนึ่งนะครับอย่างน้อย1เดือนข้ามไปจุดวิกฤตตรงนี้ไปก่อนนะครับจนกว่าเราจะมีความชัดเจนแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันไม่กลับมารอบที่2รอบที่3เนี่ยไม่มีพายุรอบที่2ที่3นะครับก็อาจจะนั้นอาจจะลดเรื่องของสถานะในการที่ซื้อประกันก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณกอบสิทธิ์มองกรอบของค่าเงินไว้ยังไงคะสำหรับในช่วงนี้
ครับคือผมว่ามันอาจจะกลับไประดับเก่าเช่นตอนเราเห็นช่วงประมาณสัก32 46เนี่ยหรือว่าอาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำเพราะเราต้องนึกถึงสภาพที่ถ้ามันมีการผิดนัดชำระหนี้จริงๆเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันอยู่ในสภาพที่เราต้องใช้จินตนาการแล้วมันผมว่ามันอาจจะ
ค่ะ
ค่อนข้างจะอาจจะวิ่งค่อนข้างจะรวดเร็ว นึกถึงสภาพตอนของลีแมนเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ทั้งที่วิกฤตเนี่ยมันเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาปรากฏว่ากลับมาดอลลาร์กลับมาแข็ง
ค่ะ
เราก็มานั่งไต่ตองอีกทีว่าตอนสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทั้งที่มีสถาบันการเงินใหญ่ล้มในนิวยอร์กเนี่ย มันก็เลยเกิดวิกฤตศรัทธาเกิดขึ้นนะครับดอลลาร์มันก็มีหมุนเวียนในนิวยอร์กเขาก็เลยดึงดอลลาร์กลับมาจากประเทศอื่น
อืม
เราก็เลยต้องดูว่าถ้าสมมุติว่ามันมีการผิดนัดชำระหนี้แล้วเฟดยืนเฉยเนี่ย
อือฮึ
ดอลลาร์น่าจะแข็งค่อนข้างจะรวดเร็ว
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่ารัฐบาลกลางเนี่ยผิดนัดชำระหนี้แล้วก็เฟดเนี่ยเข้ามาแล้วก็บอกว่าพร้อมที่จะเพิ่มสภาพคล่องเนี่ยไม่ให้มันมีการดึงเงินจากต่างประเทศแล้วกลับไปสู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยอันนั้นอาจจะควบคุมสถานการณ์เรื่องของค่าความผันผวนนั่นเองนะครับ
ทีนี้การซื้อประกันมันซื้อได้หลายอย่าง
ครับ
forward ก็ได้ option ก็ได้ในสถานการณ์นี้ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วคุณกอบสิทธิ์ว่า
ครับ ครับผม
forward นี่มันพอไหมคะ
ผมว่า forward เนี่ยคือผมว่าคือต้องดูระดับว่า forward ที่เราทำไปเนี่ยนะครับมันจะทำให้เรากำไรเนี่ยเป็นขาดทุนเลยหรือเปล่าเนี่ยอันนั้นอาจจะเจ็บมากจนเกินไป
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราต้องบอกว่าคือมันจะพลิกผันมันอาจจะออกหัวหรือก้อย การที่เราทำ forward ไปเนี่ยเราเหมือนคล้ายๆเราผูกมัดตัวเองมากจนเกินไปนะครับผมคิดว่าช่วงนี้เนี่ย option ยังเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะ ข้ามมรสุมตรงนี้ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ส่วนของผมว่าตลาดหุ้นเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เราต้องพยายามจะลดเรื่องของ systematic risk ก็คือลด beta นั่นเองเนี่ยคืออาจจะไม่ได้ไปขายหุ้น แต่สมมติว่าเราถ้าเราไป short future ได้เนี่ยน่าจะเป็นการป้องกัน portfolio เราอย่างน้อยได้ เรื่องของผลตอบแทนที่เป็นคุณลักษณะของบริษัทแต่ละบริษัทที่เราได้มา แต่เราพยายามจะลด market risk นั่นเองก็คือไป short future น่าจะดีกว่าครับ
สำหรับค่าเงินอีกนิดนึงคือเราคุยเกี่ยวกับดอลลาร์บาทแต่ว่าสกุลเงินอื่นๆแน่นอนถ้าเกิดมันเกิด
ครับ ครับ
default ขึ้นใช่ไหมคะคุณนิ้มเราก็ มันก็จะเกิดความผันผวนไปทุกๆสกุลเงินอย่างนี้ผู้ประกอบการที่มีการติดต่อธุรกรรมกับทางด้านญี่ปุ่นกับทางด้านยุโรปเนี่ยคุณกอบสิทธิ์แนะนำยังไงบ้าง
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นคือสมมติว่าเราเป็นผู้ส่งออกไป สมมติสวิสแล้วกันนะครับ คือผมว่าในช่วงนั้นเนี่ยคือค่าเงินสวิสเนี่ยน่าจะแข็งมากเมื่อเปรียบเทียบกับเงินบาทนะครับ เพราะฉะนั้นคือก็ควรจะ
ค่ะ
มีซื้อสิทธิ์ในการซื้อสวิสฟรังไว้นะครับ หรือว่าโทษทีครับในการขายไว้นะฮะนั่นคืออันนี้มันเป็นสิ่งที่บอกว่าสกุลเงินเช่นที่ผมอาจจะพูดถึงเรื่องของปอนด์สเตอร์ลิงยูโรเงินเยนแล้วก็
สวิสฟรัง
เป็นสวิสฟรังเงินเยน ปอนด์สเตอร์ลิงแล้วก็ยูโรบางส่วนเนี่ยนะฮะสกุลเงินพวกนี้เนี่ยน่าจะแข็งกับบาทค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ
อืม
นะมันก็เริ่มสะท้อนสภาพตรงนั้นไปถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ผมว่าถ้า มีวันที่ 17 เนี่ย เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยผมว่ามันยังวิ่งได้อยู่นะครับ คนจะอยู่ในสภาพที่ตื่นตระหนกนะครับแล้วก็สกุลเงินอื่น
ค่ะ
เช่น เป็นในเอเชียเนี่ยรู้สึกว่าจะอ่อนกัน อาจจะยกเว้นสิงคโปร์ดอลลาร์นั่นเองครับ
ค่ะทีนี้สุดท้ายสั้นๆนะคะว่าในส่วนของค่าเงินต่างๆเนี่ยนะคะจะไปส่งผลต่อเรื่องของราคาทองแน่นอนทีนี้เรื่องของทิศทางราคาทองคำเป็นยังไงคะ
ครับคือผมว่าตอนนี้เราเริ่มเรื่องของการวิเคราะห์ทองเนี่ยมันจะสับสนกันมากขึ้น เพราะว่าบางครั้งก็บอกว่าซื้อทองเพื่อ การเรื่องเงินเฟ้อ
ค่ะ
นะครับบางครั้งคนก็บอกว่าการเรื่องเงินฝืดนะครับ อารมณ์นี้มันก็จะแปรปรวนหลายอย่าง เพราะว่าทองตอนช่วงที่มันมีการที่เหมือนคล้ายๆว่าคนที่ซื้อทองเนี่ยเป็นรูปของ ETF มากขึ้นเนี่ยนะฮะมันจะเหมือนคล้ายๆขยายตลาดของจำนวนนักลงทุน ถ้าสมมติว่าเป็นประเภทแบบเดิมเนี่ยเช่นธนาคารกลางพวกนี้นะฮะก็จะบอกว่าในสภาพที่มี default เกิดขึ้นเนี่ยทองน่าจะได้รับอานิสงส์นะครับแต่ตอนสภาพที่มันมี ETF เข้ามาหนุนราคาทองคำกันมากขึ้นเนี่ย เราคงประเมินว่านักลงทุนที่เอาเงินเนี่ยเข้าไปใน ETF แล้วก็ไปซื้อทองอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีการถอนเงินออก
อืม
เพราะว่าขอกอดเงินสดไว้ก่อนนะครับขอเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะเพราะนั่นคือทองผมว่ามันจะแกว่ง
ค่ะ
เพราะว่าประเภทที่เป็นธนาคารกลาง Central Bank เนี่ยที่เป็นคนที่ซื้อทองมายาวนานเนี่ยนะฮะแล้วสภาพที่ทางสหรัฐเนี่ยจะ default เนี่ยเขาน่าจะราคาทองคำน่าจะสูงขึ้น แต่มันก็มีกลุ่มที่ผมคิดว่า ETF เนี่ยจะมีการถอนเงินแล้วกอดเงินสดไว้ก่อนแล้วอาจจะทำให้ราคาทองคำร่วงในระยะแรกนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็โดยสรุปแล้วนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ว่าเราอยู่ในความไม่ชัดเจนอย่างนี้ตลาดก็จะมีการตีความแล้วก็มีการเคลื่อนไหวไปตามความไม่ชัดเจนดังกล่าวนะคะยังไงก็คงจะต้องลุ้นกันละค่ะวันที่ 17 นี้นะคะว่าทางสหรัฐนั้นจะมีการแก้ไขเรื่องของปัญหาเพดานหนี้ยังไงแต่ว่าคุณกอบสิทธิ์ก็ได้วิเคราะห์ทั้งมุมมองในกรณี worst case ไปแล้วแล้วกรณีที่สามารถมีทางออกชั่วคราวได้แล้วนะคะยังไงคุณผู้ชมก็นำไปปรับใช้กันละกันนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณคุณกอบสิทธิ์มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามกันนะคะสำหรับเรื่องของ solar roof ค่ะหรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์ที่อยู่บนหลังคาเนี่ยนะคะว่าจะเป็นทางเลือกทางออกนะคะสำหรับพลังงานของไทยหรือไม่นะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวส่งคุณเจี๊ยบกับคุณกอบสิทธิ์ไปก่อนนะคะอยู่ต่อเนื่องกันกับดิฉันนะคะในรายการ
ค่ะ
Economics Time ช่วงเวลา 11 นาฬิกานะช่วงนี้ส่งทั้งสองท่านก่อน
ค่ะวันนี้ดิฉันพร้อมคุณ
นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
กอบสิทธิ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ